ำตาไหล เป็นประจำ
เราเห็นไม่ชัดกลางคืนอย่างเงี้ยค่ะ
ใหญ่ในดวงตา ตาฝ้าฟาง
แสบตา คันตา ระคายเคืองตา
ใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นเยอะ
ไม่ได้ไม่ใส่แว่นเนี่ยมันสู้กับแดดได้
ฝ้าฟางมันก็หายไปมองก็ชัดขึ้น
แสบตาคันตาก็หายไปเลย
หลายคนสงสัยนะคะ มีอาการตามัวแล้วจะดีขึ้นเองได้ไหม แล้วก็ดูแลไปตามอาการสุดท้ายก็ยังมัวเหมือนเดิม ปล่อยไว้ไม่หายเองนะคะ เสี่ยงที่จะเป็นต้อกระจก แล้วถ้าใครมีอาการเบาหวาน ก็จะมีอาการตามัวจากเบาหวานขึ้นตาได้อีกด้วย ตามัว แสบตา น้ำตาไหล แพ้แสง ขี้ตาเยอะ และอาการต้อต่างๆ
พอทานตัวนี้ก็มันดีขึ้นครับ
สวัสดีค่ะ คุณพี่สมชายนะคะ คุณพี่สมชายนี่ตอนนี้ทำอาชีพอะไรอยู่คะ
ครับวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างครับ เขตดอนเมืองครับ
แล้วคุณพี่สมชายเองเนี่ยมีอาการอะไรคะเกี่ยวกับเกี่ยวกับดวงตาค่ะ
อ๋อผมเป็นต้อกระจกครับ
อ๋อ
ผ่ามามันก็ไม่ค่อยดีขึ้นนะครับ เมื่อก่อนตอนผ่ามาน้ำตาไหล เป็นประจำตามัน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 มัวมันไม่ค่อยชัด ผมได้ดู YouTube อะได้เจอตัวนี้
อ๋อตัวนี้นะคะ ตัวนี้
ครับผมครับผม
อ่าฮะ
ครับพอมาทาตัวนี้ได้หนึ่งกล่องก็ตาเริ่มมองชัดขึ้น ตาก็เริ่มสว่างดี น้ำตาไม่ไหล
ทานแบบไหนอะคะ
ทานตอนตอนเช้าเม็ดหนึ่งแล้วก็ตอนเย็นสองเม็ดครับ
ทานก็คือแค่กล่องเดียวใช่ไหมคะ
เพิ่งเริ่มทานได้กล่องเดียวครับ
ให้คะแนนสักเท่าไหร่คะสำหรับดีคอนแทค
ให้เต็มสิบครับ
อ๋อให้เต็มสิบเลยนะคะ คุณพี่สมชายเองค่ะ มีปัญหาเกี่ยวกับดวงตา อาการก็คือแสบตาน้ำตาไหลตามัวนะคะ แล้วทานดีคอนแทคแค่เพียงกล่องเดียวนะคะ อาการของพี่สมชายท่านก็ดีขึ้นเลย แล้วก็สามารถเขาเรียกว่าขับมอเตอร์ไซค์ได้แบบสบายๆ
ได้ครับ
อยากให้พี่สมชายฝากไว้สำหรับคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับดวงตาอย่างพี่สมชายอะค่ะ
คืออยากให้เพื่อนๆถ้าได้ดูในเคสผมที่เคยผ่าตามา อยากให้มาลองทานตัวนี้ดู
มันเห็นผลจริงๆสลากหรือหนังสือแล้วมันมองไม่ค่อยชัด มีหัตถการที่มันต้องใช้สายตาค่ะ
ค่ะ
เช่นตัดไหมอย่างเงี้ย มองไม่ค่อยเห็นไหมแล้วขับรถอีกเหมือนกันเราเห็นไม่ชัดกลางคืนอย่างเงี้ยค่ะเริ่มรู้สึกว่าดีนะคะ ประมาณสองอาทิตย์ดีขึ้นคือเรา เอ่อเวลาที่เราทำหัตถการนะคะเรารู้สึกว่ามันชัดขึ้นประมาณสัก น่าจะประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะกินสองเม็ดเช้าสองเม็ดเย็นค่ะ
ก็รู้สึกว่าดีขึ้นใช่ไหมคะ
อยากจะบอกว่าใช้เองจริงๆนะคะแล้วก็มันเห็นผลจริงๆก็เลยอยากจะให้คนที่มีปัญหาด้านดวงตาค่ะลองทดลองกินดูก่อนก็ได้ค่ะว่ามันมันเป็นยังไงค่ะ
แล้วก็อันนี้คือส่วนที่คุณมนทานไปจริงๆนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
แบบ happy กับสินค้ามากเลยค่ะ เพราะว่าแบบเวลาทานไปแล้วทำให้เราแบบว่าใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นเยอะ
จากที่คุณพ่อได้ทานผลิตภัณฑ์มีอาการดีขึ้นยังไงบ้างคะ
ก็ใยมันก็หายไปนะฮะ
ค่ะ
แล้วตาฝ้ามันก็หายไปก็ขับรถได้ครับ
รู้สึกได้เลยว่าเออตาเราสบายขึ้นอ่ะแล้วก็เวลาที่เราเจอแดดใช่ไหมคะ วันไหนที่แบบว่าไม่ได้ไม่ใส่แว่นเนี่ยสู้กับแดดได้อะ
รู้สึกว่าดีขึ้นมากเลยครับ
ค่ะ
อาการแสบตาคันตาก็หายไปเลย แพ้แสงไม่มีแล้วครับ
รู้สึกดีขึ้น
อาการดีขึ้นยังไงบ้างคะคุณป้า
ก็รู้สึกชัดชัดขึ้น มันรู้สึกดวงตามันโพร่งขึ้น
อาการคันอาการ เป็นฝ้าฟางมันก็หายไปมองก็ชัดขึ้น
เป็น ต้อกระจกมาทานก็คือได้ผลอันนี้แค่ได้สองเดือน มีผลดีมากๆเลยจ้ะ
คุณอ่อนล้าเต็มทีหลังจากผ่านการใช้งานมาตลอดหรือเปล่า ถึงเวลาแล้วที่จะดูแลดวงตาเพื่อสุขภาพที่ดี สารซานโทฟิลและไคลท็อกซาตินที่สกัดจากดอกดาวเรืองจะเข้าไปบำรุงจอประสาทตาและสามารถคงอยู่ในตาเพื่อฟื้นฟูดวงตาได้ดีขึ้น เหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาสายตาและดวงตา
คอนแทคอาหารเสริมสำหรับดวงตา